เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากใส่สนามขึ้นรถร้อนเชียว เราใช้เดี๋ยวนะ20 21 22 23 4 วันนะสี่แอร์เย็นมากเย็นไหม เย็นนะต้องเช็คชื่อตรวจวีซ่า <laughs> โอ้โหปวดอยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ด้านหลัง เมื่อเราอยู่ด้านหลังเห็นทุกวันนะตอนเช้า ดีไหมตื่นเช้ามาปั๊บรถที่เดิม เห็นไหมเขาจัดระเบียบนะดังนั้นนะครับพอรถจอดแล้วนะครับ ไหวอยู่แล้วถึงมันเดินมันเป็นบังคับให้เดิน <laughs> วันชมบุญก็ไปสนามบินแล้วไงไข้ไอวัตโลกกันเยอะเนี่ยเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าน้ำในเมืองเนี่ยนะครับเขาไม่มีระบบน้ำประปา ไม่มีน้ำประปานะแต่พ่อเขาเนี่ยหยุดเล่นดนตรีแล้วก็มองโมซาร์ทเล่นดนตรีไงว่าเจ้าโมซาร์ทมันเล่นเก่งเฮ้ยเล่นได้ไงไม่รู้ทุกคนก็หันมามองนะว่าเฮ้ยพ่อเฮ้ยลูกอยู่เล่นเก่งมากเฮ้ยคนที่เป็นเด็ก นะเป็นเด็กนะสองคนนะโอ้ยด้านหน้าภูเขาสวยนะ ด้านหน้าท่านฉากวิวสวยนะ ส่วนบนยอดภูเขานู้นเป็น snow เลยนะตัดกับพื้นหญ้าสีเขียว เนี่ยเป็นแนวหุบเขาที่หุบเขาแอลป์